ไฮโบฮันโบริม Yes my name is h a น b o r นืน่ารักมากนะครับนี่โบเขาพาผมมาดูแลนะครับพาผมมาเลี้ยงข้าวนะครับย่าฮายอันยองอันยองสวัโจแค่นี้อันยองไฮโบไฮไฮไฮแลนด์เฟลลฝากฝากไปตามเพื่อนโบกันเยอะๆนะครับนี่ ตัวจริงสวยเลยโบสวยเลยตัวจริงอ่ะเยี่ยมบอกว่าเยี่ยมสวนออเบิ้นเบิ้นเฮ้ยเบิ้นัสดีน้องเยยูยูเืนยอย my brother o ยโบพาพี่มาเลี้ยงข้าวน้องเบิ้นเบินเบิ้นเบิ้นอตัวนี้ตัว่มีชเมง่าโอ้ร้อนดย่าจะมี่อเียง่

Yeah when when we are o all together like ว่า white split อะไร h ง l ้ยนี่เพื่อนเขานะครับเป็นดาวติ๊กต็อกหมดเลยนะครับนี่นะครับนี่นะครับ Oh yeah นี่คิด yes นี่